คนที่เลี้ยงหมามักจะเจอคำถามนี้บ่อยๆ เคยได้ยินกันไหมคะ คนที่เห็นว่าเราเลี้ยงหมาก็จะชอบถามเราว่าเลี้ยงหมาแล้วได้อะไร เพราะนอกจากน้องหมาจะไม่สามารถดูแลตัวเองได้ เขายังไม่สามารถโตมาแล้วตอบแทนอะไรเราได้เลย แต่แปลกนะคะ เรากลับมีความสุขทุกครั้ง ที่ได้เป็นฝ่ายดูแลเขา ในทุกๆวันเนี่ยได้ตื่นเช้ามาเจอหน้าเขา ได้เช็ดหน้าเช็ดตาทำความสะอาด หาอาหารอร่อยๆที่มีประโยชน์แล้วดีต่อสุขภาพให้เขา ได้เห็นเขานอนหลับสบาย ได้เห็นเขาวิ่งเล่นอย่างมีความสุข มีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงในทุกๆวัน เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนความสุขให้กับเราแล้ว แล้วที่เราเลี้ยงหมาเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากให้หมามาตอบแทนอะไรเราเลยนะคะ เพราะสิ่งที่เขาให้กับเราในทุกๆวัน ก็คือความสุขทางใจ ที่เราไม่สามารถหาจากใครที่ไหนได้ ต่อให้แต่ละวันเราจะมีภารกิจมากมายแค่ไหน หรือจะเจอเรื่องราวหนักหนาสาหัสจากไหนมา พอกลับบ้านแค่เขาวิ่งคาบรองเท้ามาหาเรา กระดิกหางดีใจที่ได้เจอหน้าเรา เท่านั้นเราก็รู้เลยว่าที่เราต้องออกไปเผชิญโลกข้างนอก กลับบ้านมาเราจะเจอหนึ่งชีวิตที่รักเรามากๆรออยู่ และต่อให้เหนื่อยแค่ไหนสิ่งที่เราต้องทำให้กับเขาในทุกๆวัน ก็คือการดูแลเขาค่ะ มันเป็นการดูแลที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย มันเป็นการดูแลที่ยิ่งทำยิ่งผูกพันแล้วก็ยิ่งมีความสุข ซึ่งความสุขของเราหลายๆคนเรียกว่าภาระ แต่รู้ไหมคะว่ามันเป็นภาระที่เราเต็มใจมาก แล้วเราก็อยากให้ภาระเนี้ยอยู่กับเราไปนานๆ อยู่ให้เราดูแลเขาไปในทุกๆวัน